แม่
อ้าว มาแล้วติลูก
มาแล้ว เป็นหยังเจ้าไปขายของหมองข่อยเฮ็ดงาน เจ้าหูบ่ว่าข่อยอยากอายคน ข้าทุกคนหูว่าข่อยเนี่ยมีแม่แบบเจ้านี่ตาบอด ข่อยอุตส่าห์พาเจ้ามาอยู่กรุงเทพนำ ให้มาเฝ้าหลังบ้านเนี่ย คันเจ้าบ่มักดีนะ เจ้าเตรียมตัวกลับบ้านนอกได้เลย มื้ออื่นเจ้าเก็บของเลยเด้อ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณตู่ค่ะ เข้ามาได้เลยค่ะแบบรออยู่ที่โครงการแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
อะไรวะแก นี่ขายบ้านให้คุณตู่เลยเหรอ
ก็แน่นอนอยู่แล้วแก นี่สามหลังเลยนะแก ว่าแต่แกล่ะ เป็นยังไงบ้าง
ยังเลยว่ะลูกค้าเงียบๆอยู่เลย
ก็แง่แหละนะ แกเนี่ยต้องพัฒนานิดนึงนะ
ใครจะเหมือนแกแล้ว
ธรรมดาฮะ
หัวหน้ามา
เอาเหรอ สวัสดีค่ะหัวหน้า
สวัสดีสวัสดีเป็นไงบ้าง
ก็ชิวๆอะค่ะไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ เพราะว่าโครงการโมเดิร์นวิวของเราเนี่ยนะคะแบบจะบอกตรงๆเลยแบบเพิ่งขายไปได้สามหลังอะค่ะหัวหน้า
สามหลังเลยเหรอ โอ้
ใช่ค่ะ
สุดยอดมาก แล้วคุณล่ะได้กี่หลัง
เออของผมยังไม่ได้เลยครับหัวหน้าพอดีว่าลูกค้าติดปัญหาเรื่องเงินนิดหน่อยอะครับ
อ๋อ ไม่เป็นไร ยังไงฝากคุณแบมด้วยนะ บ้านสองหลังเนี้ยเดี๋ยวช่วงบ่ายลูกค้าจะมาดู
ได้เลยค่ะหัวหน้าไม่ต้องห่วงเลยค่ะวิวดีทำเลดีอย่างเงี้ยยังไงก็ขายได้อยู่แล้วค่ะโครงการของเรา
อืม ได้ได้
เออหัวหน้าครับ เอกสารที่ลูกค้ามาให้หัวหน้าเซ็นอยู่ด้านบนนะครับ
อ๋อ ได้ได้ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปเซ็นเอกสารด้านบนก่อน ฝากคุณช่วยดูแลด้วยนะ
ได้ครับผม
ได้ค่ะ นี่ เอาดีๆนะเว้ย
อะไรอีก
มีคนมูลลี่ฉันเรื่องขาแกว่าขาใหญ่เว้ย
ไม่ใช่เลยดิกินอย่างแกขาไม่ใหญ่ตรงไหนล่ะ
โอ้ย หงุดหงิดว่ะ ว่าแต่พูดเรื่องกิน หิวพอดีเลยว่ะ เอ้ยแก มาพอดีเลยเว้ยป้า ป้าขา
เรื่องด้วยไปดิ
ไปเร็ว ป้า ป้าจ๋า
ซื้ออิหยังล่ะล่ะ
ป้าขายอะไรอ่ะ
ข้าวโพดต้มจ้า
ฝักเท่าไหร่อ่ะครับ
10 บาทจ้า
ป้าเป็นคนอีสานเหรอจ๊ะ
แม่นจ้ะ
เอ๊ะตาป้าเป็นไรอ่ะ
อ๋อตาป้าบอดจ้าแต่ว่ามองเห็นอยู่ข้างเดียว
หีแล้วป้าตาบอดอย่างเงี้ยป้าจะล้างผักสะอาดไหมเนี่ย
สะอาดจ้าป้ารับรองว่ากินได้
หืมดูผักป้าดิไม่เห็นจะสดเลย
เดี๋ยวพูดอย่างเงี้ยแกจะกินไหม
กิน เออว่าแต่ป้าไม่มีลูกไม่มีหลานเหรอจ๊ะ
มีจ้ะลูกชายป้าทำงานแต่ว่าป้าอยากช่วยลูกหาเงินก็เลยเอาของมาขาย
อืม
ทำอะไรกันอ่ะ
เออ
เออ
หัวหน้าข้าวโพดไหมครับ
กำลังหิวพอดีเลย แม่ จะมาขายของอย่างอยู่นี่ แม่ ข่อยบอกแล้วตัวว่าเจ้าอย่ามาขายของหม้องข่อยเฮ็ดงาน คันลูกน้องฮู้หมู่ฮู้นี่ข่อยอยากอายคนเด้ มีแม่เป็นคนตาบอดแบบเนี้ย
เอ้าแม่ก็บ่ฮู้เนาะแม่ก็ย่างขายไปทั่วนั่นล่ะ
เจ้าเฝ้ากลับไปเฮือนเลยเด้อเดี๋ยวเราไปคุยกัน ไป
แม่ไปก็ได้
หัวหน้า
ป้าเท่าไหร่เอา
อ้าวแล้วฉันก็กินไปแล้วอ่ะแก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกินฟรีไป
กินฟรี
เออ
รถเออแก นี่เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าหัวหน้ามีแม่ตาบอดอย่างเงี้ย แล้วอีกอย่างนะ หัวหน้าโคตรไทยบ้านเลยอ่ะแก
อีสานชัดๆอ่ะ
โอ้ ไทยบ้านไม่เท่าไหร่แม่ตาบอดอีกโอ้มาขายของอีกโอ้โห อายชิบเป่งเลย
ไปเถอะแกบูลลี่อยู่เยอะ
โอ้ย เอ้า เฮ้ยเอ ทำไมยอดขายปีนี้ก็ต่ำจังวะเอาดีๆ
โอ้ยมันก็แย่ๆอยู่หน่อยนึงอะว่ะ
นี่ พัฒนาหน่อยได้ปะถามจริง
เออพยายามอยู่เว้ย
เออ ว่าไปฉันมีเรื่องจะเมา
เรื่องอะไร
แต่ ฉันไม่อยากจะเมาเลยเหรอแก
เออเมามาสิ
แต่มันจะดีเหรอวะ
เอองั้นไม่ต้องเมาละ
อ้าวไอ้นี่ฟังก่อนดิมึงเอาดีๆพร้อมฟังปะ
เอาว่ามาว่ามา เออ
เมื่อกี้แม่หัวหน้าตาบอดเว้ยแล้วคือแบบนี่ถ้าฉันเป็นลูกนะฉันโคตรอายเลยเอาจริงๆแล้วดูนะโอ้โหสภาพดูแต่งตัวดิโคตรแบบจนแบบจนแบบจนสุดๆอ่ะ
นี่แกบูลลี่ไปเปล่าวะ
อ่ะหรือว่าไม่จริงเมื่อกี้แกก็เห็น แล้วดู
เออ
แกคิดดูนะหัวหน้าเป็นถึงหัวหน้าคนน่ะแทนที่จะ ให้แม่อยู่บ้านถูกปะเป็นแกแกให้แม่อยู่บ้านปะ
ก็ให้แม่อยู่บ้านดิ
เออจะให้แม่ไปขายของงี้ไม่ได้ปะ โหอายคนอื่นอายลูกน้องปะแก
นั่น
นี่
แม่
อ้าวมาแล้วติลูก
มาแล้ว เป็นหยังเจ้าไปขายของหม้องข่อยเฮ็ดงาน เจ้าฮู้บ่ว่าข่อยอยากอายคน ถ้าทุกคนฮู้ว่าข่อยเนี่ยมีแม่แบบเจ้านี่ตาบอด ทีหลังเจ้าอย่าเฮ็ดแบบนี้เด้อ
แม่ก็บ่ฮู้เนาะว่าเป็นหม้องเฮ็ดงานของลูกแม่ขอโทษเด้อลูก
เออ ข่อยอุตส่าห์พาเจ้ามาอยู่กรุงเทพนำ ให้มาเฝ้าหลังบ้านเนี่ย คันเจ้าบ่มักดีนะ เจ้าเตรียมตัวกลับบ้านนอกได้เลย มื้ออื่นเจ้าเก็บของเลยเด้อ
แม่กลับไปอยู่บ้านก็ได้
ดีก็ดี เนี่ยเดี๋ยวลูกค้าก็จะเข้ามาช่วงบ่ายด้วยนะแก นี่บ้านหลังนี้ฉันว่าเขาต้องซื้อแหละ
ก็นี่ไงก็ลูกค้าบอกว่าจะเข้ามาตอนบ่าย
เออเออเออโอเคโอเค เช็คความเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เช็คทุกอย่างเรียบร้อย
หัวหน้าครับ ครับ
อ่ะหัวหน้าจะไปไหนล่ะคะ
อ๋อพอดีผมนัดลูกค้าจะมีประชุมด้านนอกครับ
อ๋อ ว่าแต่คุณแม่ตาบอด เอ้ย เอ้ยคุณแม่ของหัวหน้าค่ะ ไม่ได้มาขายของแล้วล่ะคะ พอดีว่าหนูสองคนเนี่ยกะว่าจะอุดหนุนซะหน่อย
อ๋อ แม่ไม่อยู่แล้วครับ ผมส่งแม่กลับต่างจังหวัดแล้ว
อ๋อเหรอคะ เสียดายจังเลยเนาะ
ยังไงผมฝากคุณสองคนดูแลโครงการด้วยนะเผื่อช่วงบ่ายมีลูกค้ามาดู
ได้ค่ะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะหัวหน้า
ครับ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
โอ้เวียกเรื่องงานก็มีไผเก็บซอยให้ผู้เฒ่าเด้อเก็บพากันสักแตกซีดละเมื่อ เป็นเวรเป็นกรรมใจเข็มเนาะมีลูกอยู่ก็บอกเอา
ผู้ใหญ่ สวัสดีครับ
เออหวัดดีแบงค์มึงมาแล้วบ่
ครับมาแล้ว เอา ว่าแต่ผู้ใหญ่เก็บข่าวของเอียงเขาเงื่อนผมเนี่ย
เอา ก็แล้วงานแล้วก็เก็บเข้าบ้านตัว
แล้วงานอีหยังผู้ใหญ่
ก็งานศพแม่มึงน่ะนี่
ผู้ใหญ่ เจ้าอย่ามาเว้าเล่นเด้อ
กูบ่ได้เว้าเล่น
เอ้าแล้วแม่คอยเบี้ยงคือตาย
แม่มึงไปขายของอยู่อำเภอถือรถส้นตาย กูหาเบอร์โทรหามึงอยู่กูก็หาว่าได้ นี่ กูมีพ่อกระดาษนี่อยู่ทั้งหัวนอนแม่มึงสงสัยจะเขียนให้มึง แม่นเป็นเวทเป็นกรรมเราแห้ง มีลูกชายผู้เดียวย่ามมีชีวิตก็บ่สนใจดูแลเรา บัดย่ามตายยังบ่มาเผาเราอีกจะมันมึงสัวคักเนาะ ซาดบ้าน
ถ้าแบงค์ได้อ่านจดหมายนี้แสดงว่าแม่ได้จากโลกนี้ไปแล้วเด้อลูก แม่อยากบอกความจริงกับลูกที่แม่ได้ปิดบังมาตลอด และแม่ต้องขอโทษนำที่เฮ็ดให้ลูกต้องอายคนอื่น ที่มีแม่เป็นคนตาบอด ความจริงแล้วอะ แม่บ่ได้ตาบอดมาตั้งแต่กำเนิด แต่เป็นเพราะว่า แม่แล่นเข้าไปซอยแบงค์ตั้งแต่ตอนน้อยๆที่ถูกรถชน โอ๊ยตายแล้ว เป็นจังไหนลูกเป็นจังไหนเป็นบอ โอ้ เออแม่พาไปหาหมอไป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 หาหมอลูกไปหาหมอไปหาหมอเนาะ
ไปหาหมอลูกเนาะ
ตาของแบงไปถูกเศษไม้เฮ็ดให้ตาของแบงบอดไปข้างหนึ่ง แม่ก็เลยเอาตาของแม่เนี่ยไปใส่ให้แบงแทน อยากให้แบงแนมเห็นคือคนอื่น สิบ่ได้อายหมู่ แม่ฮักลูกเด้อ
แม่ ข่อยบอกแล้วตัวว่าเจ้าอย่ามาขายของหม้องข่อยเฮ็ดงาน คันลูกน้องฮู้หมู่ฮู้นี่ข่อยอยากอายคนเดะมีแม่เป็นคนตาบอดแบบเนี้ย